มันมวนจังสิแหละครับล่องหนองครับโอ้ยเดี๋ยวครับป่าบ้อนคืนนี้เดี๋ยวผมใช้จักจาดก่อนครับนี่พี่น้อง
เจอของไงครับมื้อนี้
บ่มีคือปีนั้น
โอ้ย
ฮะ
หลุดมือเหรอ
นั่น ไปใช้บ้านี่
ลบกล้องออก
เอาเอามาเลย
กินข้าวทงครับพี่น้องมื้อนี้
เอาเส้นใสเส้นนี้
นะครับ
เส้นกลางครับยับต้นไป
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ มื้อนี้พามาเหมาสระครับผม เหมาสระแต่ว่าเพิ่นให้หว่านแหเอานะครับบ่ได้ ให้สูบสระ นี่แหละครับกับทีมงาน สามสี่ คนครับผมมื้อนี้ร่วมตัวกันมา ตึกหารกันนะครับเนาะแบ่งกันไปอยากไปกินครับผม ติดตามมั้งครับว่าสิเป็นยังไง ว่าสิได้ขิงปิ้งได้แก้วบ่ครับ โอ้ หมดแล้วครับพี่น้อง ตีน้ำตามตามแล้วครับ เอาแล้วน้ำคุณโดดดังแล้วคุณอ่ะ
เดี๋ยวผมเลยปลาขาว
โอ้มีข้างเหี่ยบ่ ปลาทูคว่ำเราจะพี่ปลาตะเพียนพร้อม แต่ว่าอยากจะออก
นะครับ สองเสี้ยนใหญ่สองสองเสี้ยนเบ็ดมือนี้มาลงน้ำเล่น <laughs> เล่นแหครับมือนี้
เอาค่อยเฮ็ด
เดี๋ยวให้มันมีผลงานก่อนได้ไหม
โอ้เบิ่งในเครื่องของคุณ
หาผลงานก่อนได้ไหม
ของอันนั้นเด้อ
ของดอง
ของไฟวันเด้อ
มันเตียบอ่ะ
ของไฟวัน
เออเพิ่นมาซอยเจ้าเด้อ
ครับครับครับ
เข้าใจตัว
เข้าใจ
โอ้คุยกันมื้อเช้า
เพิ่นมาซอยข่อยบ่ เออก็มาซอยไทเฮานี่ล่ะ
ซอยกินน้ำกันนี่ละ
นะครับปลาขาวน้อยสองตัว
พอหน่อย โอ้ใหม่ตัวนี้เอา ตัวนี้บ่คัดเลยบ่ ปลาดุกมันเข้าแน่หนแล้ว อืม เอาบ่คัดเลยบ่สุก
โอ้เฮาแต่อันนี้เมื่อกี้นี่เพิ่นก็บ่คัดมาแต่ใดแล้ว
ไฟเด่นเนี่ย
อุ้มขึ้นอุ้มขึ้น
ไฟป่าบนไฟแห
ต้องต้องกายอุ้มขึ้น
แหเขาอยู่พี่บ้าน
ยังว่ามันฮอดตีนแล้วนะให้เมื่อกี้เนี่ย
สวัสดีครับอีสานลอตรงไอเส้นทิพย์มาอีกแล้วครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา เหมาสาครับมื้อนี้ แต่ว่าบ่ได้สูบพี่น้องเด้อ เมาถือ
เหมาสาหว่านแหครับมื้อนี้ครับ
สาบานแหนะครับ
ดังไฟดังไฟทั้งโม่ได้ ตรงได้
โอ้มุดแล้วครับ เสี้ยนเสี้ยนเพิ่นมุดแล้ว เฮ้ย ไปยัง ตองบ่
ไปทั้งคุณนาวอาวัดเพลงได้พี่ป่าบ่ ได้สามเลยเนี่ย โอ้ได้สามแล้ว
เอาละครับมุดแล้วครับผู้ชายขายน้ำครับ
โอ้ได้ปลาช่อนเล็กแล้วครับคุณ โอ้ว่าจะล่วงไปแล้วครับเนาะโอ้นี่จังซี่ล่ะมันหมานครับ
ปั้น มือมือพิเศษนะครับปั้นต้มเป็นปลาได้นี่
น้องสาเพิ่นครับ
โอ้ทั้งคุณทั้งคุณกับมุดแล้วครับคุณ
ลุยหวยลุยน้องเนาะพี่น้องเนาะ บ่โซ่เลยวะ
เอาอีกแล้วครับคุณทั้งคุณ
เอาตอนมุดได้ไหมเนาะ
ปลาช่อนครับ ปลาน้องสาครับพี่น้อง โอ้คนนี้บอนแห้งครับ
มึงรู้ได้แหไหมได้มื้อนี่
โอ้เพนยอม
โอ้จักสอดเนี่ย
อีสานเราทงเพนยอมแหไหมครับ บ่นะไม่บ่นี่ อาดลาดเลยครับบ่นี้ความงาม เอาเอาเอา
ไม่ครับนี่เออย่อมไม้ไม้เลยครับเนาะแหสีไม้สีดำสีข้าม
ช่อนแล้วครับต้องคุณกับช่อนด้วยกัน
แหนั่นแหละเนาะ
โอ้ทั้งคุณไม่ได้ประคอครับผมนะครับโอ้ทั้งคุณไม่ได้ประคอแล้วครับผม
มี มีบทมีบทสวนครับ
โอ้จังซี่แหละครับ มันมวนจังซี่แหละครับล่องหนองครับโอ้เดี๋ยวครับป่าบ้อนคืนนี้เดี๋ยวผมใช้จักจานก่อนครับนี่พี่น้อง มาพี่น้องใส่จักจานก่อนครับ
เอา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 
ป่าบ้อนนะครับเด้อ โอ้บอนคืนนี้นะครับ เดี๋ยวพี่น้องเบิ้งกันนะครับนี่ใส่จักจานก่อนครับ เอา
ขายหนาเลย
โอ
อืม้
ได้การเลยครับ
ไหวแล้วครับ เห็นป่าไผ่ในแหแล้วพี่น้อง
ออกแล้ว
นั่น
โอ้ย
ส่วนยังไงก็สิออกอยู่นี่
โอ้ยมาแต่คนไปเนาะลวงเลยไหม
ไว้ว่าแท้
โอ้ตายตายตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งตรงไหมเบิ่งตรงไหม
ปล่อยป่าแล้ววะ
โอ้ทั้งคุณประสูติใหญ่พุ่น
สูตรสูตรบาทบ่
โอ้ยปาดจังเลยจังลวงไว้แต่ว่า บ่มามาคนละตัวบ่เฮ้ย
โอ้มันไผ่คือยังมันหมดนี่แหม่ไผ่อยู่แตะหม่องเก่าแหม่
เออคนละตัวบ่เฮ้ยปลาคอน้อยเด้แต่ว่าบ่ตัวใหญ่ปานใดตัวมันออก
แหกะงุ่มโลนั่นน่ะ โอ้ยว่ามันลงน้ำบ่ได้เด้นี่
เดี๋ยวว่าก่อน
นั่นแหละครับปลาข้าวครับ
ปลาข้าวน้อย
ปลาข้าวน้อยครับผม
ปลาข้าวน้อยพี่น้อง
แหยังวะ
ปลาข้าวน้อยครับ
รุ่นรุ่นนี้ก็อยู่เด้อปลาข้าว
มวนแล้วครับมวนแล้วมวนแล้วมือนี้
ปลาข้าวรุ่นนี้ก็อยู่ เอาละครับเห็นป่าไผ่แล้วครับต้องคุณ รุ่นของใหญ่ครับ
โอ้ยตัวน้อยนึงซุ่นปอกปอกไป
นั่น
โอ้ยเหียน้อยเนาะ ปลาอย่างพวกนี้ตัวน้อยพวกหาตัวกันแล่นกัน
โอ้ไผ่เหรอตีทางบุญตีไผ่ไงเห็นบ่ โอ้ได้ปลาคอแล้วครับคุณ
นี่ปลาดุก
โซ่แหน่โซ่แหน่โซ่แหน่ปลาคอนะ
ลูกมีมันบ่ค่าแหพุ่นนี่หลายกว่าลูกอ่อน้
โอ ยปลาคอก็ได้เนาะ
แหนี้
คุณนะโอ้ตัวงามด้วยครับแกงเปลี่ยนไปเด้นี่
แต่มันอยู่ห่วยบ่หื้อแล้ว
บาดเดียวพอเลย
ว่าเดียวพอเลย เที่ยวป่าเลย สามขอนสี่ขอนมันสั้นรู้มันเอาได้หยัง
แค่นี้บ่
เอาปลาเสี้ยนเบ็ดมาลุยแหเป็นไงเสี้ยนเบ็ดน่ะ
โอ้ย มันจะ ขอนแล้ว นี่บักแง่จะโตอยู่นี่จะได้ถ่ายกินนะครับบ่ได้
โอ้จับโอ้ จับสอง ต้องปล่อยเลยครับปล่อยสอนเด็ดเลย
จับปลาสองมือเลยพี่น้อง
จับป่าสองมือปล่อยตัวนึงเลยครับโอ้ยจังสั้นแล้วจังสั้นแล้วจังสั้นแล้ว โอ้ยเนาะนี่เขาเอินจับป่าสองมือเลยครับนี่ เอาพี่เนาะติดตามไปเรื่อยครับว่าได้ผมวะ
เอาแล้วครับ ตัวมันไผ่เห็นแล้วครับมุดแล้วมุดแล้ว เป็นยังไงอยู่บ่
โอ้คือมุดโดนแท้
ใจยากเลยว่าตีแพ้
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ปกกล้วยตึง
ไหนล่ะ
ครับปกกล้วยตึงครับ
โอ้ นี่แหละครับตัวไพ่ครับเนี่ย
ตัวนี้แหละครับผม
โอ้
ประมาณห้าหกขีดอยู่ตัวนี้
เออรุ่นนี้แล้วรุ่นนี้แล้ว มาแล้วครับมาแล้วบานนี่ นี่แหละครับเหมาสาลุยสาเนาะพี่น้องเมื่อนี้ เอ้ยหากินลำบากครับ เอาตาม กระแสไปนี่แหละครับนี่คุณนะโอ้คุ้มเอาใส่ถุงยากเลย บูดินปัวปัว มุดอีกแล้วครับคุณ มุดอีกแล้วมุดอีกแล้วไหนล่ะ ฮะ
เอาละครับหมดแล้วหมดแล้ว ปวดขาสี่เครื่องเดิงแล้ว โอ้
นั่งมาจากเขากล้อง
<laughs> ผมดูผมดู
โอ้หุ่นไฟ
เป็นไหนเป็นไหนโอ้ของแท้ครับมือนี้
ข้างหลังทิศ งูอยู่ไว้ครับ
ของแท้ของแท้
บักไงครับบักไง
ส่งคือแล้วครับอีสานลอทง
อู้
ขึ้นโคกอนขึ้นโคกอนปลอดภัย
กินโคกันบ่
เออ
เอา
อืม
ไทยเอกบัน
เอาให้พี่น้องมึงจ้าจ้านะโอ้มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ โอ้ยหลุดมือโอ้ย
หัว หัวนอกพอดี
เอ้ยเลยสิตายเนาะพี่น้องละ เอาพี่น้องงูอีกครับนั่งไพ่อีกบักไงนึงอยู่ในทางใต้เห็น ในแหยังไพ่อีกจ้าจ้าได้ครับ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยมวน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 
นี่แหละครับพอได้อันนี้แล้วครับได้ต้มได้แกงแล้ว
มวนจืด
ดังไฟครับบัดนี้
แฟงเรา
นี่น้ำ
โอ้คุณครับ รถเก๋ง
มาแม่มาแม่
รถเก๋งแคมรี่มาจอดแล้วครับคุณ
เอาอันแม่
คือแล้วท่านดังไฟ
โอ้ย แป๊บเดียวแป๊บเดียวขับเสียค่าไฟนะ
ไปเสียมากข้าวเดียว
ไม่ต้องกินสู้กินแน่ไปไปข้าวเดียว
โอ้สอดเด็ดเลยครับ
อยู่ไป
แหเดียวนอนสองเลยครับคุณ
โอ้ยตื่นไป
โอ้บักคอบักกล้วยครับ สองสามขีดนี่แหละครับผมตัวนี้
มาแล้วครับหมันสองครับ
อืมรายการเลยครับ
นี่แหละครับเหมาสาหาร้อยถึงอยู่วัดมือครับนี่
อืม
ถึงได้หลายก็ได้หลายครับพี่น้อง
โอ้ยเบิดแล้ว
โอ้
โอ้ยปลาดุกกระซังมันเถอะ
แห แหนี่นอนสามเลยพี่น้อง
โอ้มันมีปลาดุกอีกเนาะ
โอ้ ตุ้มได้ตุ้มแหขึ้น
โอ้ตัวดีตัวใหญ่ดิ
ตุ้มได้ตุ้มแหขึ้นตุ้มตัว
เออตุ้มตุ้มเลย
เนาะ นี่ตุ้มแหนะ
เออเออเอออุ้ยปลาดุกปลาเต่าเนาะ
เฮ้ยเอาขึ้นเราแต่ตัง
เอาตุ้ม ตุ้มแหขึ้นเลยครับตุ้มแหขึ้นเลย
ตุ้มแหคืนตุ้มแหคืน
เอาแหอย่างนี้แต่หน่อยคือวันมันเดี๋ยว โอ้ยข้างคน้มา
โอ แหย่อมไหมพี่น้อง
ทั้งวันอยู่ท่าน แหยอมไหมวะ
แหยอมไม่หมาเนี่ย
มาเลยมาเลยยุ่มบ่มือคืออยู่ตัวนี้
โอ้ กอดกินตัวนั้นนะ
นอนสามเลยตัวนี้
นอนสามเลยครับ
โอ้
สาม
นอนสาม
โห
นอนสามนะ
เลย
โอ้คุณไหม บ่ไทยแล้วบ่
พุ่นพุ่นพุ่นหอบยังขึ้นพุ่น
โอ้ยบ่มีดอกข้างนั้นบ่มีเสียง
เอาครับม้วนแหแล้วครับพันแหขึ้นแล้ว
เอาดูมึงดูครับดูครับมึงดู
เอ อนี่แหละครับเขา
ตามไปเลยตามไปเลย
เหมาเหมาสาหาห้าร้อยตึกเบิดมือเพิ่นว่า
เหมาสาหาร้อยตึกวัดมือครับ
โอ้บักจังสีจุกหวยแน่ดินตามตามคนเดียว
โอ้อ้วนดีครับปลาตัวนี้ เจอของไงครับมื้อนี้
แต่ก่อนมันสีแดงนะพี่น้อง มันนี่สีดำครับ
หลุดยาก กัดพร้อมมิตรสิสีกแหละรุ่นนี้ เมืองเมนูต้มปลาพี่น้อง ปลาขาวใส่ที่หลังนะครับ
เอาเขาใส่ทีหลังเดี๋ยวปลาครอบสุกจักหน่อยก่อน
นี่ปลาสูตร
บ่ให้มันเปลี่ยนให้มันสุกเขาสิเอาใส่ทีหลังปลาขาว
กำลังต้มปลาคออยู่ครับ เอาพริกปิ่นไปตัวนี้ หอมไป
อัน ข่อยแว่หน้าติดคมให้เด้อเพิ่นมาถึงแฮข่อยบอกเขาแม่กินข้าวดอกจะแว่กินต้มปลาจ้ะพี่ เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เบิ่ง
ยกยกดูยกดูโอ
โพูนน่ะโอ้ย้เบิ่งตอนปลาด้วยพี่น้อง
ปลาคอใหญ่พี่น้อง น้ำ แดงใจวายเลยครับบัดนี้ ฝีมือกุก
ที่ตรงนี้ฝาหม้อตัวจังหอม
เอาละครับบัดนี้
เอาด้วยบัดนี้เอามาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งบัดนี้
เมนู กำลังสิจบ ปิดท้ายด้วยปลาขาวครับ นี่
น้ำตกน้ำร่อง
ได้การเลยครับ
น้ำตกบ่ได้กินได้น้ำตกนี่ ถ้าเสียข้าวแล้วก็ได้การ
อากาศ
น้ำนัวหามทิม
อากาศนังเสียบรรยากาศนังเสียตึกแหครับพี่น้อง ตึกแหกินเขาทงนี่แหละครับเหมาะกับสภาพอากาศเลย
ไปบอกกันนี่เดี๋ยวนี้ หาผักแกนสมแกนขม
เอิ้น ทีมงานมากินเขาวแล้วครับ เตรียมพร้อมกินข้าวแล้วครับคุณนะ
มาพ้นว่านผักแกนสมแกนขม
กำลัง จวดจ้าจ้ะคุณ
เอาเอาว่านมักไว้
เอาละครับวันนี้
ยอมรู้แต่ว่ายอมหยังขนาด
เขาก็ย่อมผือย่อมไหลนี่อุ้ยย่อมไหมนี่มันก็อ่อนเนี่ย
แก้ว
เอ้ยอ่อนรู้ตัวนอนหลังตอนแข็ง
ว่าบักเล่นว่าสิเผาใส่แก้วได้เดี๋ยวนี้
ก็อย่างต่อยมันแข็ง
เขามาค้นใส่แก้วตัวนี้ก็เผาบักเล่นจักบาทก่อน
บ่เว้าแล้วก็เว้าผู้เดียวก็คือบ้า
ว่าพี่ว่านั่นแหละก็ถอน
อย่าอย่าเว้าอย่าเว้าเขามันจะเขาไหม
กินข้าวทงครับพี่น้อง
บ่
ต้มปลาใหญ่แล้วครับมื้อนี้
โอ้ปลายางหาแล้วมันบ่เห็น
ซุ่มแซวกัน
โอ้กล้วยเฮามีกระบอกใบตองนะเฮาเนาะ
เขามาแล้วบ่ กันมีก็บ่กินแซ่บแล้ว
นะครับ
ต้องกล้วยก็มีก็บ่เอามา
หลายคนหลายหน้าตาครับพูดนะ <laughs> ย่านกล้องก็มีครับผมเสือบ่ใส่บ่ซั่น
นั่นเนี่ยต้นนั้นเนาะโอ้
อ่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ไปเอาไปเอา
เอาครับพี่น้องบัดนี้มาซุ่มแซวกินข้าวน้ำกันเด้อ
เขาเขา
เอาเอามาเลยบ้านนี้พี่น้องมา
หากินข้าวทงครับพี่น้องมื้อนี้
นะ
เอาใส่ใส่เส้นนี้บ่
กินข้าวทง
นี่แหละครับ
เส้นกลางเด้อ
ครับ
เออ
ยับตอนนั้นไป
โอ
ใส่นี่ละป้าใส่
อีกเจ้าหน่อยนะ
้
นี่ละ
พร้อมหน้าพร้อมตาครับ
บ่มันเจ้าหน่อยบ่เถิง
แก้วเออ
เอาออกบ่วงเออบ่วงเขาเอิ้นบ่วงละหั่น
เออ ตองกับพวกฟื้หมดเนาะ
เอายับยับไปทั้งคนนะยับออกกันเอา
นี่แหละครับ นี่ยังกระแซบครับบรรยากาศทงๆ
เอามาเด้อมาเด้อพี่น้องบ้านนี้ ต้มปลาข้าวน้อย
มีจักหูบน้ำมูเหรอวะเที่ยเขาอ่อนเบิ่งเขา
ซิมและบ่จางเข้ม
อยู่ทางไหนสนะ
ไม่หยัง
ทางหลังนี่บ่
ไม่หยังนี่
โอ้ย
โอ้เอาแพงให้มันคู่กัน
บอกว่าใส่เลยบัดนี้ ไปครับพี่น้องบัดนี้ หลังจากกินเขาแล้วครับ ได้เวลาลุยอีกสักรอบนึงครับผม ก่อนที่จะ แยกย้ายกันนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งผลงานรวมๆตอนสุดท้ายนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็ พอได้ปิ้งได้แก้วอยู่ครับ ต้มสู้กันกินปิ้งแน่นะครับเนาะ ว่าแล้ว ขาบแล้วครับ
พี่น้อง
ปลาอย่างละปลาขาว
โอ้ยปลาคอตัวนึงปลาสูตรตัวนึงนะครับ
เรื่องราวแรงปลาทู
เขาจะว่าจับปลาสองมือคนหลายใจเด้ เอาอยู่บ่ <laughs> เออ
ใจใจเดียวแล้ว
บ่
เล่นเสาเป็นเนอะ
โง่คือหมูโดนแท้นะ โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปไหนไปไหนไปยังไปยังหัน
ครับเบิ่งดูครับนี่ครับ
โอ้
เฮ็ดจังใดก็จะขึ้นไปได้ครับปลาสองมือมือหนึงจับปลาอยู่ครับนี่ครับ
โอ้บุญครับปลาสุดเป็นจับปลาสองมือเพิ่นว่าเออเบิ่งเด้อพี่น้อง
ปลาสองมือเป็นไงครับ
ไอ้ในเท้าตะเบาท่องเลยที
เอาจังซี่แหละผุนม่วนชื่นเพิ่นนะโอ้พุ่นแหละเพิ่นดึกขึ้นขึ้นโคตรครับ เฮ้อเฮ้อ โอ้เบาท้องเอาเลยครับพุ่น
โอ้ยปลาตัวนี้รุดมือละบัด ในปลาคอรุดมือไหม
บ่าวท่องเห็นป่าเพิ่นว่า เออ แต่ว่าขึ้นนั่นเอาขึ้นเด้อ เอาขึ้นไป
โอ้ยหัวน้ำพ่จม ลงไหลอยู่
โอ้ยสิเด้อครับเป็นตะมวนเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อครับตึกแหน้ำกันครับผม ดูเมืองแล้วอากาศร้อนครับมื้อนี้สามสิบสี่องศามื้อนี้ เลยไปเล่นน้ำเนาะพี่น้องเนาะเอาครับมุดอีกแล้วครับนี่
ปลาขาวปลาขาว
โอ้ทางปุ่นเอาปลาขาวครับบ่าวท่องมันเอาปลาขาว โอ้ไอ้คนขายน้ำเพิ่นมุดปุ๊บลงมาเพิ่นได้หยังเนาะครับนี่ โอ้ยมุดล่อซื้อบอกจังไหนโอ้ยตายตาย
ทำอย่างเดียว
อืม
คนหนึ่ง
หลุดมือว่าซั่นครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่หลุดมือนะครับนี่ ผู้ชายขายน้ำมื้อนี้ก็มาเหมาสาน้ำกันแหล้วครับนี่ทีมงานครับผม อืม มาหลายคน มากหน้าหลายตานะครับเนาะทีมงานมวลซึนโฮเซลนะครับ ว่างจากเวียกจากงานก็มาหาในอยากได้กินเมื่อกินนะครับผม เหมาสาน้ำกันได้ห้าร้อยเออห้าร้อยมาเหมาเหมาปั่นกันเมื่อกินนะครับนี่เพิ่นบ่ให้สูบครับเพิ่นว่าให้ตึกเอาตึกได้ตึกเอารถครับผม คุณครับอืมทางนี้กับป๋านึกครับนี่ ทีมงานใหม่นะครับ
โอ้บ่ได้เข้ากล้องแล้วมานี่
มือเวียดครับผม
เห็นผู้เบิ่งกูเด้
เออ เออครับผมโอ
บอกลูกบอกหลาน้ก็เปิดเบิ่งตัว
เออบักซอยนี่
เหมือนชื่นโฮเทลนะครับเนาะ
ผู้ใดเล่นเว็บเป็นก็สิเขาเบิ่งก็สิเห็นนั่นแหละเนาะ
เออ เออเอาครับผมครับครับเอานี่ครับทีมงานนะครับผมเนาะ
ก็เปิดเบิ่งตัวบ่าวเสียงทิศเนี่ย
อืม
เบิ่งคือกูในสูบ่าวเสียงทิศเห็นกูอยู่บอกว่าท่าน
โอ้ยจักแล้ว
โอ้ยบอกว่าบ่าวเสียงทิศก็
บ่จักแล้วมีหลาแล้ว
ก็เปิดเบิ่งก็เห็นล่ะมันสิได้กดไลค์กดแชร์ให้กันก็สิได้
กิ่งน้อยมันเล่นเป็นอยู่แต่ปู่บ่รู้จัก
นี่ครับเอาครับมวนทืนนะกับน้ำกันนะครับเนาะโอ้ยเงียบเงียบปะนะ เออถ่ายบรรยากาศนะครับผมนี่ศึกษากะ บรรยากาศสากะอยู่ติดถนนครับนี่ติดริมถนนพอดีรถสวนไปสวนมาเนาะครับเนาะ ตรงหน้าหนาแรงนะพี่น้อง เอาพี่น้องติดตามมั้งครับพ่อปลาคอใหญ่วะครับผม
นะครับ ผู้ชายขายน้ำ เอาปลาดุกมาแล้วครับผม
เด้อ
เป็นยังไงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ
ตัวบาน เราสิมาปิ้งกับปลาขาวอยู่นั่นบ่
ลูกเมียกินหยังติ
เออปนกินกับผักกับหญ้าตัวบาน
ปลาคอใหญ่
โอ้ เอาละครับผม
เอาละครับผม มาเที่ยงทิศครับมุดแล้วครับ
หมดแล้วครับ เพิ่นว่าเพิ่นเหยียบปลาคอใหญ่แล้วครับผม อยู่ในแห ดูสิเป็นยังไง
โอ้กูบ่ได้ปลาคอใหญ่ให้มึงมาหาไทยกูนี่เนาะ บ่มีคือปีนั้น
โอ้ย
ฮะ
หลุดมือเหรอ
นั่น ไปใช้ปะนี่
ลบกล้องออก
อยู่ในแหบ่
บ่
<laughs> ไปแล้วครับพี่น้อง
เสียหลัก
โอ้ย เสียเสียหลักเลยครับ
ลบกล้องออกเลย
ปลาตัวนี้เนี่ย
ไงแล้วบอกผม
เป็นโล
เนี่ย
เออ
แล้วคนถูกมันสีแดงมันขวน
ปลาสิขั้นแหวันนี้ยังไปขั้น
ไอ้ออกไข่อยู่นี่
เอาไปทั้งที
มันมาผีวะ
เพราะว่าเป็นคนนั่งหลังกูนี่
นี่นี่ไปทั้งที
ฆ่ากูอยู่นี่
มันมันมีแตะ
ปลาออกแหครับ
บ่ขวัญมันอยู่พี่
ปลาตัวใหญ่ออกแหเลย
เอาลงโป่งนี่วิทย์
บางทีแหละครับแต่มันตัวใหญ่เนี่ย
ปลาเป็นโล
<laughs> เอาแล้วครับตาม
ทุกตัวไม่เอา
แหพื้นนั่นตามแล้วโอ
เอียงวัน
้ยวานบ่แตกปานใด
ออกแหมาตัวนี้ไหม
ปลาเพิ่นคือว่าบ่มีตัวใหญ่
โอ
บ้านนอกคัก
้ยยามกินข้าวแล้วคือยังจังซี่เนา
เงือดหลาย
โอ้
ะ
ย่านมันลง
เสียหลักเลยครับผม
ออกแห
ปลาหลุดออกแหแล้ว นะ ผู้ชายขายหน้าก็ว่าออกแห <laughs> มันแม่นบ่ล่ะ
บางนั้นก็ออกอีกแล้วบางนี้ก็ออกโอ้ย
เออ
เนี่ยครับคุณ เออ ขอของไงนะครับเนาะโอ้หมูตามตามเลยครับ เอาเอาสิบ่ได้อยู่บ่โลดิก็หมุดคักหมุดแน่แท้ เอาพันแหอยู่บ่
รอเพิ่นไทยถ้ำครับผมรอเพิ่นไทยถ้ำครับ
ยกปลายกปลาบ้านนี่
ไม่
มื้อนี้ผมรอเพิ่นไทยถ้ำครับ
โอ้ ครับพุ่นครับโอ้ยบ่แม่นธรรมดาครับพุ่นครับ
ทำไทยถ้ำได้บ่ครับครับ
เจ็ดแปดขีดได้ครับพุ่นโอ้หรือเป็นโลบ่ครับนี่โอ้ตัวใหญ่ครับ นี่ครับเอา
เบิ่งเบิ่งไก่มันขึ้นหน่อยครับแต่ว่าเบิ่งไก่เอา
อืม โอ้ครับพุ่น
เอาเอาให้ผู้เพิ่นไทยถ้ำเอาเอา
โอ้บักใหญ่นะครับเพราะ
ใส่ของใส่ของครับ
ไปไทยตัวดินทั้งหมดนี่
อืม เอาครับครับครับโอ้
ไทยตัวมันดิน
ย
เบิ่งเบิ่งไทยปลาดุกน้ำเลยครับปลาดุกก็คือดีแล้วครับ
โอ้เพิ่นได้ปลาดุกน้อยมาแต่ไส
บอกกันเนาะว่าหน่อยว่าใหญ่เลยแม่ตี
เอ อปลาดุกน้อย
นั่นนั่นเห็นบ่เหที่ก็เอาแล้วยังมาแลกกัน
เอาพี่น้องนี่โอ้เพิ่นได้ ปลาคอใหญ่ครับเพิ่น
แลกตัวบานที่บ่เอาเนาะ
เรียนรัวๆเลยครับเนาะ
แต่ต้องเรียกว่าขาวเว้ย
เอาพี่น้องทิศ เบิ่งไปอีกครับ ว่าจะเอา ซอสเด็กอีกด้วยหรอครับนี่ มาครับมาแล้ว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 พี่น้อง
ถ้าของมันกับพันเลยกัน
ครับผม แต่เว้นก็คอมค่อยแล้วนะพี่น้อง นะครับ ได้เวลา ได้เวลาสรุปผลงานครับผม มาเบิ้งบ่านี่ นี่ครับ อันนี้ ยังบ่ได้เบิด <laughs> บ่ได้เบิดสุของสุสั่งครับผม เวลา
พูดถุงเขียวสองอัน
เอา ถุงเขียวสองถุงมานำเด้อน่ะนะถุงเขียวน่ะ
คมคมหมดถุงเขียวมาไหม เขาจะท้ายเก็บนะ
อ่า บัวบ่ฉากเท่
เอาแล้วเอาแล้วเอาเลย
เทเลยอยู่ถุงโอเคจะอยู่ของก็ได้ ถุงหล่น
มีปลาขาวครับไม่ใช่ปลาขาวปลาน้อย โอ้
ก็สรุปผลเนาะครับเนาะโอ้ยเหมาเนี่ยครับเหมาเหมาหว่านแหครับเหมาสาเพิ่น
ไปเราปอตองมันมาปล่อยปล่อยไว้ปอตองตัวเดียว
หาร้อยแต่ว่า ก็ถือว่า ถือว่าคุ้มอยู่บ่ครับนี่
ตองตัวเดียวปล่อยมันไว้ซะ
เออในการนี้นะครับเนาะ
ลาบบ่พอกัน
โอเคอยู่
พอหลับพอหลับโอ้ปลาสูตรโดด
อืม แต่ว่าเพิ่นบ่ให้สูบครับให้หว่านแหเอาครับเออม่วนเสเฮฮา
เอานี่ครับให้กระตั้งอีก
ซุ่มแซวกันนะครับเนาะ เอาพี่น้อง คุณครับโอ้ป่าเนาะ
ลวดละลวดละเลยครับ
ถึงไหนหาลอยคุ้มบ่ไหม
ป่านะ น่าจะประมาณสิบโลได้อยู่ครับนี่
ครับ ห้าร้อยก็ถือว่า ก็สิคุ้มอยู่เนาะครับเนาะบัดอยากเมื่ออยากมากินกัน นี่ครับ
คุ้มทุกบาททุกอย่าง
ตัวใหญ่ก็มีนะครับ
คนมันขึ้นมาไหม
นี่เนาะพี่น้องเนาะ อีสานเลาะทุ่งไอ้เช่นที่กะ ขอฝากน้ำเนื้อด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคือเก่าแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ เหมาสระหว่านแหก็สวัสดีครับ
ตื่นเด็กอย่าลุกเพ่